สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะ
เจ๊น้องเจ้า
วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ไหนคะ
The Top Penang นะคะ ที่นี่เนี่ยกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ประเทศมาเลเซียค่ะ
แล้ว
ประเทศมาเลเซียค่ะ
คลิปก่อนหน้าเนี่ยเราพาไปดูแบบว่า museum ของปีนังเนาะแล้วก็พาไปดูทุเรียน museum นะคะ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปตะลุย
อควาเรียมกันค่ะ
ค่ะที่ Top Boutique Aquarium ค่ะ พร้อมยังพร้อมแล้วไป
โอเคไปค่ะบ๊ายบายค่ะ Top Boutique Aquarium โอ้โห อะไรนะ ฉลามเหรอฉลามเหรอนี่กระเบนลูกนะ
มีเงาเงาอยู่เนี่ย
อ๋อไปดูของจริงดีกว่าไป เอาละค่ะตัวแรกตัวอะไรคะอุ้ย
ปลาเผือกเหรอ
ทำไมปลามันหน้ามันยาวๆอ่ะลูกฮะ
ไม่รู้สิหนูจะบอกว่า ถ้าหนูเรียกนะ
Knife fish อ๋อปลามีดค่ะหน้าตามันเหมือนมีดจริงนะดิ
เฮ้ยทำไมมันไปอยู่ในเผือก
ปลามีด
ไอ้นี่ปลาอะไรอ่ะ
ชอบไปเผือกเรื่องชาวบ้าน
ปลามีด
เดี๋ยวไอ้เนี่ย
อันนี้ปลาอันนี้น่าจะเป็นปลากระเบนเอ้ยไม่ใช่ปลากระเบนปลาอะไรนะที่เราเลี้ยงอ่ะปลาตะเพียน
แล้วไอ้ข้างล่างเนี่ยคืออะไรเนี่ยปลา
แล้วปลากินขี้ปลาซักเกอร์
หนวดยาว
ไหน
ปลาเขา
ไม่รู้จักโกนหนวดบ้างเลยนะพวกอันนี้ปลาตะเพียนเลยค่ะนี่
อีกอันแล้ว
เพียนเลย
ไอ้นี่ก็ปลาเพียนเปล่า
ฮะ
ว่าชอบการตกแต่งของเขาเนาะเขาตกแต่งให้ดูแบบมาเลเซีย
มันเป็นแบบจีน มาเลเซียมาก
ไอ้นี่มันมาเลเซีย
ไหนปลาตาลิปติกพาไปดูหน่อย ไหนปากแดงเหรอ นี่ก็สวยนะ
อะไรนี่ป๊าป๊าเหมือนปลานางพยาบาลเลยอะปลาพยาบาลอะไรนั่นน่ะ
ปลานางพยาบาลเหรอ
ที่แบบสีฟ้าๆแต่ ตาอัน
อุ้ยอันนี้ปลาอะไรฮะ นี่ black shark นะอันนี้เป็นปลาฉลามดำนะฮะ
เจ๊ฉลาม
แต่ว่าเป็นน้ำจืดนี่ตรงเนี้ย
ฉลามแบบเนี้ย
ไม่ดุเลยเนาะหน้าตาไม่ดุเลย ไม่ดุเลย ดูจะสู้กับปลาแหม อันนี้ปลานกแก้วนะคะนี่
เจ๊คนถลก
ปลาหนังนรก <laughs> อันนี้ rainbow shark นะฮะนี่
นี่ชาร์กเหรอ
เป็นฉลามสายรุ้งค่ะ
ฉลามจิ๋ว
rainbow shark
นี่ฉลามเหรอ
ไปกินอะไรข้างล่าง
อันนี้ปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกอ่ะโอ้
ปลาเรืองแสงปลาเรืองแสง
ยดูดิโอ้มันกระโดดเหรอคะฮะ
หนูจะเรียกว่ามันว่าปลาเรืองแสง
มันกระโดดเหรอ ปลาเรืองแสงใช่
เพราะว่ามันเรืองแสง
นี่ปลา5จุดนะฮะแล้วอันนี้เขาเรียกปลาปอดปลาปอดเพราะว่ามันสามารถอาศัยอยู่แบบไม่มีน้ำอ่ะได้ตั้ง3 เดือนโอ้โห
3 เดือน อ๋อเขาใช้ปอดหายใจ
มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์อันนี้รอดมาโอ้โหมันอึดมาก อยู่กับปลา5จุดอันนี้ป๊าป๊าจะเรียกมันว่าปลาหัวกายอ่ะเพราะว่านี่กายหัวจะคล้ายๆของกายอ่ะดูเนี่ยเห็นไหมห
นี่ ไอปลาพัวกนี้
วแหลมๆนี่เห็นไหมมีแหลมๆเหมือนกัน
ไอปลาพวกนี้
นี่ นะ
ไปขโมย
อันนี้ใช่เหรอ <laughs> ปลาหัวแหลม
ปลาพวกนี้ ไปขโมยเยลของฉันมาใช่ไหม
เอากายเข้าไปอยู่ในตู้ปลา <laughs> โบกไม้โบกมือหน่อยเร็วโบกไม้ ไปดูปลาอะไรอีก
นี่ปลาตาบอลเหรอปลามังกรปลามังกร
อุ้ยเอ้ยทำไม มีแบบคีบเยอะมากเลยอ่ะฮะก่อนเนี่ยปลามังกร
เฮ้ยมันอยู่กันหลายตัวแบบนี้ได้เหรอ
เลี้ยง เคยมีเลี้ยงไปแล้วเคยเลี้ยงแล้ว
ปกติมันกัดกันนะ นี่เอ้ยทำไมคีบมันเยอะอ่ะ เฮ้ย ปลามังกรเหรอ
มันกัดกันนะเมื่อกี้
กัดกันเหรอ นี่ปลาน้ำจืดที่ใหญ่สุดในโลก โอ้ โหเหมือนใส่ชุดเกราะเลยว่ะฮะ ฮะกายเอามือแย่ใหญ่เข้าไปลูกฮะไม่เอาอ่ะไม่กล้า
อยาก ไม่กล้า
กัดเอาแล้วเนี่ยมันดุเนี่ยอันนี้นะ มีปากมันยาวมากเลยมีงวง
ปลามีงวง แต่มันเหมือนเครื่องบินนะเนี่ย
Elephant Nose Fish อันนี้
มันเหมือนเครื่องบินนะเนี่ยป๊า
อันนี้เป็นญาตินีโม่นะแต่อาศัยอยู่น้ำจืดนี่ว่ายไปว่ายมาใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย อุ้ยนี่อะไรฮะ
ปลาไหลยักษ์
มาม่าลองไปแตะดูหน่อยครับมาม่าค่ะ
ปลาไหลยักษ์นะน่ะ
โอ้ ปลาไหลเหรอ โอ้
Don't put your hand
อุ้ยอะไรเนี่ยนี่น่าเกลียดอ่ะเหมือนซาลาแมนเดอร์เลย
ปลาคาร์ฟ
ทำไมมันเป็นตัวผู้หมดเลยเหรอฮะ มันปลาคาร์ฟไม่ปลาคะนะฮะ ครับก็ตัวเล็กนิดเดียวเจ๊ดูกุ้งตัวนี้เนี่ย
ล็อบสเตอร์
มีใครไประบายสีมันเปล่า
น่ากิน
ฮะน่ากิน <laughs> กายหิวใช่ไหม ฮะหิว อันนี้เรียกปลาแมวอะเหมือนปลาแมวไหมดูสิ
โอ้มี3 หนวด
เหมือนนะ
มี6หนวด
มาโชว์ด้วยดูดิมาโชว์ตัว เมียว
เห็นกระดูกมันด้วยอ่ะ
เมียว เฮ้ยนี่อันนี้แปลกไม่เคยเจอปลา
เห็นกระดูกมันด้วยอ่ะ
ตัวใส
เห็นกระดูกด้วยอ่ะ
เฮ้ยเห็นกระดูกเลยนะใสจนเห็นกระดูกเลยอะ
กลางกลาง แล้วทำไมนี่สีแดงจัง
โอ้ยนี่ สวยนะ
ใช่
ลายสวยมากเลย
ตัวมันแบบกลมๆนะ
อันนี้ชื่อ discus fish
มันคงแบบ
ปลาจกเสียงหาลือเป็นน้ำจืดนะคะเนี่ย แปลกดี
กระจกเมื่อกี้มีคนแตะกระจกแล้วก็เป็นเล่นนะ
เล่นเหรอจริงด้วยมันมาด้วยอ่ะมาเล่นน่ะมาเล่นกับเราอ่ะแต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 ะ เกตแตะสิ ปลาบางชนิดนะซ่อนตัวเป็นก้อนหินเนี่ยนะ
เนี่ยมันมีหน้าด้วยนะ
เนียนเชีย เนียนเชีย
มีหน้าด้วย ไอ้ตรงนี้เหมือนหน้ากระต่าย
นีโม่ที่นี่สวยนะคะ
ใช่นี่ดูดิ
ไม่มีกออยู่จริงด้วย
อันเนี้ยเหมือนในการ์ตูนจริงๆเลยอ่ะสีเนี้ย
นี่ไอตัวนี้แอบหลับอยู่บนกิ่งเลยนะ
ใช่
นี่นีโม่เส้นเดียวใครเคยเห็นไหม
มีอันนี้ด้วยเนี่ย
เล่นเกมได้ด้วย ไหนตัวไหนอะ ไหนกายตัวไหนอะ
หน้าตาสีฟ้าไหมอ่ะ
นี่โดนกัดเหลือศูนย์แล้วอะตัวแอนอะฮะ
ไม่ไหวแล้ว
นี่ตายแล้วสีน้ำเงินก็จะตายแล้วเนี่ย ทำไมสีชมพูเก่งจังใครอะ เกสจะกระโดดไม่หยุดเลยอ้าวรางวัลที่หนึ่งได้แก่ใครอ่ะ น้องเกสได้เหรอ
หนูที่สองหนูที่สอง
ที่สอง ทำไมหมาม้าอ่อนจังอะ
เหนื่อยไม่ไหวแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Top Boutique Aquarium นะคะ สนุกไหมคะ
สนุกมาก
ชอบปลาอะไรชอบปลาอะไร
ชอบปลาเหรอ คิดไม่ออก
มาชอบปลาใสๆที่ไม่ที่เห็น
เออแปลก
ปลา
ก้าง
เนาะเออปลากระจกอ่ะโอเคหนูชอบอะไร
กระจกปลากระจก หนูชอบปลาไหล
ปลาไหลโอเคอ่ะก็มากันได้ที่ The Top Penang นะคะวันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะติดตามคลิปหน้าต่อ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย